สวัสดีครับ ผมบอสท่าวัดระฆัง วันนี้เอาพระสมเด็จ พิมพ์ทรงเจดีย์ครับ บางขุนพรหมบล็อกวัดระฆัง กรุใหม่ มาเจาะลึกให้พี่ๆดูครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์กรุใหม่ ทรงเจดีย์ครับบอกว่าระฆังนี่หายากนะครับ มานำเสนอให้ดูครับเอาครับไปดูเนื้อกันครับ ดูเนื้อ เนื้อพระนะครับเนื้อพระเป็นอย่างนี้นะครับทั่วๆองค์พระนะครับดูเป็นอย่างนี้ครับเนื้อพระพระสมเด็จบางขุนพรหมเนื้อนี่เป็นอย่างนี้ครับ ความเก่าของในกุความเนื้อเลยครับดูหน้าตรงนี้จะเป็นอย่างนี้หน้าตรงนี้ตอกติดครับตรงนี้เศษตอกติดตรงนี้เศษตอกครับเห็นอยู่เล็กๆเล็กมากครับเศษตอกนะครับเนื้อพระมาส่องไปแบบนี้ครับส่องไปเป็นอย่างนี้พระสมเด็จบางพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์บล็อกวัดระฆังกุใหม่ครับเจดีย์จะออกลำๆครับโยเงี้ยพิมพ์ด้านหลังครับเดี๋ยวดูข้างครับอืมข้างพระนี้ครับข้างข้างเอามาฉายให้ดูครับเนื้อมันบังผมครับนี่ครับด้านข้าง ทรงไม่รู้ครับเจาะลึก อย่างนี้ครับเนื้อพระ สวยครับ นี่ครับเนื้อพระกายภาพพระ งามครับ ขอบบนนะดู นะครับ นี่ครับ เนื้อพระครับ เนื้อพระบางพรมที่อยู่ในกุ นี่ครับ เนื้อพระ พระสมเด็จ บางพรม แท้ๆครับ นี่ครับดูครับเนื้อ เนื้อพระ เนื้อเงี้ยเนื้อ นี่จำไม่ได้ครับต้องจำเนื้อจำ ขี้กุคาบกุ บางขุนพรหม เนื้อเนื้อพระแบบนี้ครับเราไปดูให้ชัดเลยครับ ในบอสท่าวัดระฆัง teacher ดูครับ เนื้อพระ นี่ครับเนื้อพระ เนื้อ เนื้อพระคาบ เนื้อทรงไม่รู้ไปเงี้ยครับ เนื้อพระ เนื้อพระขึ้นขึ้นนี้ครับ สองไม้พามแท้ความเลย จะขึ้นมาอย่างเงี้ยเนื้อพระ เนื้อขึ้นขึ้นดูเนื้อ ดูรอยครับรอย ความแท้ความ เจาะลึกให้ดูครับ ทำการเจาะลึก ให้ดูชัดๆครับ ดูครับ ผิวพระ องค์พระเป็นอย่างนี้ผิว ผสมมาเป็นอย่างนี้ ดูครับเราเป็นอย่างนี้มุมพระ จะเห็นนะ มาดูชัดครับ ครับผม ครับ ริ้วรอย พระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ทรงเจดีย์บล็อกวัดระฆัง ต้องเป็นแบบนี้ครับ อืม สวยงาม ริ้วรอยบนผิว เนื้อพระ ความเก่า ที่ผ่านมา เรียกว่าเป็น ร้อยกว่าปีครับ ครับผมเป็นโบราณคดี พระสมเด็จ บางขุนพรหมวัดระฆัง วัดชโยนี่เป็นโบราณคดี ความเก่าเป็นร้อยปีขึ้นไป ก็เลยเป็นพระโบราณคดี นำมาให้ดูครับ พระสมเด็จ นี่ครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ